สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีครับ เปตองธนากรชัย โอเคเอา
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีครับ ผม Dreamer 05เปตองธนากรเหินชัยนะครับ
สวัสดีครับ ผมบูดีเมอร์ 21 ครับ
สวัสดีครับผมนิวไอโซนะครับ Dreamer 30 ครับ
ผมนะครับก็ความรู้สึกผมก็คือ เป็นครั้งแรกครับที่ผมประกวดเวทีระดับประเทศ ต้องบอกว่าตอนแรกก็แอบลุ้นว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบ 30 คนหรือเปล่า <laughs> แต่ก็พอมาดูรายชื่อก็ดีใจมากครับ เพราะว่ามันเป็นเวทีการประกวดที่แบบไม่เหมือนเวทีไหนๆเลย เพราะว่ามีเรื่องของ partner ที่เป็นแบบ actor model แล้วก็ไอดอลเข้ามาด้วย เพราะว่าสานฝันสำหรับคนแบบที่อยากมีฝันไม่ใช่แค่แบบเป็นนายแบบอย่างเดียว สานฝันให้คนที่อยากเป็นนักแสดงหรือเป็นนักร้องไอดอลอย่างเงี้ยครับเพื่อมาตามหาฝันหาโอกาสตัวเอง เพราะว่า ผมก็รู้สึกดีมาก เพราะก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า ต่อให้เราแบบ หน้าตาดีแค่ไหน ขยันมากแค่ไหน สุดท้ายเราไม่ได้รับโอกาส ผมมองว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสต้องรีบคว้าไว้ครับ ผมก็เลย ใช่ครับ เคยประกวดมาประมาณ3เวทีครับ แต่ก็เป็นเวทีแบบ อยู่ในระดับจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับคำถามถามว่าอะไรนะ อ๋อสำหรับผม ครับ โอเคครับสำหรับผมวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นอยู่แล้วว่าเพราะเราก็เริ่มสนิทกันเพราะเราถ่ายมีการถ่ายรายการไปบ้างแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการมาเจอเพื่อนๆอีกก็สนุกดีครับครับผม แล้วก็ฝากพี่ๆจากเพจต่างๆนะครับ ฝากติดตาม Man Hot Star Thailand TheRealityPoject ด้วยนะครับ เพราะว่ารายการนี้ไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีอะไรสนุกรอในแต่ละ mission ในแต่ละ EP ที่จะออกไปครับ ครับ สำหรับผมผมว่าผมน่าจะถนัดโมเดลมากที่สุดนะครับ ครับผม
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางเพจนะครับที่ให้โอกาสมานะครับผมก็ความรู้สึกที่ได้ในวันนี้ก็คือเหมือนเราไม่ได้มาแข่งขันดีกว่าเหมือนมาเจอเพื่อนๆมาทำความรู้จักเพื่อนๆใหม่ ก็คือได้ทั้งมิตรภาพแล้วก็เรียนรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนแล้วมีจุดเด่นและสไตล์แต่ละคนแตกต่างกันมากครับคือแบบ character แต่ละคนไม่เหมือนกันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเรียนรู้จากเพื่อนๆได้ครับ ก็ ก็ขอขอบคุณทาง Man Hot Star Thailand ครับที่ให้โอกาสพวกผมทั้ง 30 29 คนครับได้มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีครับ เดี๋ยวมา
ร่วมโปรเจกต์
ร่วมโปรเจกต์นี้ครับใน Man Hot Star Thailand The Reality Project ครับผม ขอบคุณครับ
ท้าย
ขอช่องทางที่ตามเชียร์ที่ตามไอจี
ก็ผมนะครับช่องทางการติดต่อคือ IG แล้วกันนะครับผมก็ เปตอง เปตองก็เป็น petong_tnkn ครับผม ครับผม
ครับสำหรับผมก็ขอเป็น IG และ TikTok ใช้ชื่อเดียวกันครับ BLUERIN ตัว N 7 ตัวครับ
ก็สำหรับผมครับเป็นทั้ง IG และ TikTok นะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันเหมือนครับ ก็คือ 9เลข9แล้วก็ AISOON_ ครับ 9 i 0ครับผมขอบคุณครับ